โอ้ยเหี้ย ค่อยไปปั่นนะ
ไอโอ๊คขอเลนล่างให้กูดิขอเลนล่างให้เราดิเร็วๆ เอาเร็วดิ เออ มา คู่หูพี่น้อง ไปโอ๊ค
Brother, our paths cross once again.
มึงมี skin Battle Academia yasuo เปล่า
ไม่มีว่ะมีแต่สปิริตบอสซัม
มึงมีสปิริตไปซ่อมเปล่าจัดไป ถ้าแพ้ก็เพราะว่าไอ้มิดท็อปป่าไม่เลือกตัว knock up ให้อะ มันไม่เลือกตัวชงให้น้องชายผม น้องผมไม่มีปัญญาขึ้นด้วยตัวเองหรอกน้องผมแบบ นั่งติดเตียงนั่งแบบติดรถเข็นอะ เป็นผู้พิการ
โล
<laughs> คือ
เป็นมะเร็งอยู่วะ
ลมเองไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ลืม
ไป ไอ้สัตว์เจอคู่หู ADC มึงมา
มีเรื่อง100%
สองปืนกับสองดาบใครจะชนะ
อัพสองก่อนเลยป่ะ โอ้
อัพสองเลยเหี้ยอะไรน้องกูขี้ขาดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
Are you stupid or something?
สองลมอ่ะมึงจะหลบได้ทุกลมเลยไหมล่ะ ไอ้โอ๊ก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  รอก่อนคู่นี้โหดที่เวล6ทนไว้ jungle help jungle เฮ้ยโอ๊ก ไอ้โอ๊กไล่ดิ เล่นหน้าแม่งดี เออน้องพี่ เฮ้ยไม่ต้องเข้า ไอ้น้อง หาทำ โอ๊กหนีหนีหนีเอามูมูมาเอามูมูมา โอเคไม่ตาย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 มันไม่มีอันติ เอาเอ้ยเซตมาด้วยเหรอโอ
มันหายนะ
้ มันต้องลุมพี่น้องคู่นี้ถึงขั้นนี้เลยเหรอวะ รอไว้โหก่อนมันถึงเวลาที่พวกเราเฉิดฉาย เอาน้องกูไม่รู้เรื่องกูซัดเลยจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยเอวเรา6 ขวบแล้ว โอ๊ก โอ๊กตัวนู้นต่อ ไปตัวนั้น โอ๊ก เหี้ยไม่ตาย ขวาไอ้โอ๊กบังให้กู เออ อุ้ยไอ้โอ๊กอย่ามาอยู่ใกล้ๆกู
โอเคหมด
สวยน้องพี่
อยู่
เอ้ยกูเฝ้าโอเค
Oh my God! Oh my fucking God!
ออกไป ออก
Nope.
ไอ้คิดว่า ฮานอ
Double kill.
กลางหายกลางหาย
ช่างแม่งดิมันจะมาหยุดพวกเราได้ไงวะสองพี่น้องอ่ะฮะ
Why are you running?
เฮ้ยโอ๊คถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยถอยอย่างเชิงอย่างเชิงอย่างเชิง งงไอ้สัตว์งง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 
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ย ไอ้โอ๊คหนีไปหาเพื่อน เออสู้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  เออมันต้องงี้ดิวะ เฮ้ยมึงแทงให้โดนดิ <laughs> วู้ โหดจัด เก็บลงก่อนเก็บลงก่อนไม่ต้องรีบ เฮ้ยโอ๊คหนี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 โอ๊ค
Hello. Hi.
ไอ้หินหนีเหรอน้องพี่ มัน ไอ้ มันมาเล่นอะไรกู มือพูดไม่รู้เรื่องเลย รอดยาก เอ
ก็มา
อกูขอมึงเถอะ ตัวซับที่โซโล่กบได้ บ้าน่ะ นี่มันมีอยู่จริงเหรอวะเนี่ย
อย่าแย่งกู double kill ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Double kill.
20,000
ไอโอ๊กเราต้องแอคกันมากกว่านี้ละ โอ๊กนู่น เซ็นกูพวกกูมา เฮ้ยกูเล็งไม่แม่นขอโทษ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ โอ้ซับบ้าอะไรตีแรงขนาดนี้ เฮ้ยเซนะเสร็จกู
รอบสองมาน้องสาว รอบสองไหมจ๊ะ
เฮ้ยซับ
ไอ้กูไม่ได้ตามไปนะ
ทำไมซับมันโหดขนาดนี้วะเนี่ย
ไอ้โอ้ยอย่ารัก
ทำไมซับมันวิ่งไล่ฆ่าเขาไปหมดเลยวะ บ้านา <laughs> นี่คือ support
Let's go.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเรียกพวกไอ้ กูไปอยู่เอ้ยกูไปอยู่ไอ้เซนมาฝั่งซ้ายดิ
เออช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
มาฝั่งซ้ายมาฝั่งซ้ายผลักได้ป่ะสองตัว มึงจะเดินหนีไปไหนไอ้สัส เออ
นี่กูรอจังหวะนี้ เออ เรียบร้อย run
เซตอัน ติยัง
run bitch run
โอ้ยเจ็บจัดจัดโอ้ยมันจะไปกันมัน
วะ
ถ่ายเยอะใช่ไหมไปเลย
มึงหนีไม่ทันลอยสัตว์ บอก เออ ดู support ที่ฟาร์มกบ เร็วขนาดนี้มีที่ไหน
เฮ้ยเอาเลยโอ้โห กำลังเข้าตาม งานละยกเลิก
เอ้ยมึงไม่ได้อยู่กับกูมาสักพักแล้วน้อง รอ
แต่กูลากตีนมาให้แล้วพี่
ไป มันไหวตัวก่อนวะ
กูเตี้ย
ไอ้โอ๊ก โอ้ฉากในฝัน เอา
<laughs> มันจิ้มกูทีเดียวแตกเลยวะ
เป็นลูกโป่งอ่ะ
อืม
お前はもう死んでいる。何？
แหมโอ๊ต
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไร
เออ
ฮะ ดูของดิดูของพี่กับน้องดิ ไง เวลเท่ากันของใกล้ๆกัน เฟี้ยวว่ะ ว้าว
โอ้
โอ้
เอ้ามันฆ่าน้องกู
เรียกว่า item อะไรวะ
พาวเดอร์พาวเดอร์คอ
Power Powder
นี่คลิป โอ้โหนี่คลิปแรกที่กูลงเล่น yone นี่คือกูเป็นซับให้มึงเอาไว้เนี่ย
คลิปเดบิวต์กูเลยนะเว้ยให้กูหน่อยดิ
จัดไป จัดไป support double kill solo ด้วย <laughs> เนี่ยลืมไปเลยว่ามีของ sup แบบเหมือนไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงเอลดีไปไหนเนี่ยไอ้สัสตัว เหี้ยโอ้โหมึงมาร้านที่สุดท้ายไอ้เหี้ย วายกูว่าแล้วมึงต้องเล็งทางนั้นกูหลบรอเลย ไอ้โอ๊กจัดไป มึงไม่เอ้ยสวย พี่มาแล้ว ไป พี่น้องคู่นี้มันจะเท่เกินไปแล้ว
พี่เดียว
กวยเอ้ย เท่ปะ ว้า เออสวยเซน อยากขายวอร์ด ของจะเต็มแล้ว28 นาที น่าดูเซคอนวินไม่ใช่ดูฟอนออฟไลท์300น่ารักน่ารักสวยเซน เอา โอ้มันยอมอะไรกันอย่างงี้วะไม่เท่เลย วู้ แต่ก็จีจีฮะ